เรามาลดโลกร้อนนะคะ ด้วยการทำถุงผ้าใช้นะคะ เป็นผ้าดิบนะคะ ค่ะ แล้วก็มาประยุกต์ตกแต่งด้วยผ้าลายไทยนะคะ คือผ้าชิ้นนอกเนี่ยนะคะ จะเราจะเป็นผ้า ผ้าดิบค่ะ ผ้าดิบลายสองนะคะ หรือผ้าแคนวาสนะคะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างค่ะ แล้วอีกผ้าซับในนี่จะเป็นใช้ผ้ามัสลินนะคะ ค่ะ ใช้แล้วอันนี้ผ้านี้คงคงทนนะคะ เริ่มแรกเนี่ยนะคะ เราจะทำเย็บที่สาย สายถุงผ้าก่อนค่ะ นะคะ โดย โดยพับกึ่งกลางของสายผ้านะคะ ค่ะ พับกึ่งกลางแล้วก็ ให้เป็นรอย เพื่อเราจะพับริมทั้งสองข้างเข้าไปหาที่กึ่งกลางผ้าค่ะ ไปตลอดแนวของความยาวของสาย สายถุงผ้าค่ะ พอเราพับให้เรียบ ตลอด ความยาวของสายถุงผ้านะคะ กลัดกันหมดแล้วเราก็จะ ไปเย็บริมทั้งสองด้านนะคะ โดยให้เผื่อตะเข็บแค่ ศูนย์จุดสาม มิลนะคะ คือให้ริมริมไว้นะคะ อันนี้เราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็มาวัดทั้งสองเส้นนะคะ ความยาวให้เท่ากันนะคะ แล้วก็หา กึ่งกลางของ ของความยาวของสายหนังผ้านะคะ เพื่อเตรียมที่จะไป ติดที่ตัวผ้าค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาสาย เตรียมสาย สายถุงผ้านะคะ มาติด ที่ตัวผ้า ตัวผ้าที่ตัวชิ้นที่เป็นตัวกระเป๋านะคะ ของชิ้นนอกอะค่ะนะคะ โดยเราหากึ่งกลางของ ของ ของผ้าก่อนนะคะ ของตัวผ้าที่จะใช้ทำตัวกระเป๋าชิ้นนอกก่อนนะคะ หากึ่งกลางก่อน ทั้งสองชิ้นทำเหมือนกัน เมื่อเราหาจุดกึ่งกลางของ ชิ้นหน้าได้แล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็เอากระเป๋าชิ้นหน้าและกระเป๋าหน้าเล็กเนี่ยนะคะ เอามาติดกับตัวชิ้นหน้าของตัวกระเป๋าชิ้นใหญ่นะคะ โดยวางให้กึ่งกลางนะคะ ด้านล่างนะคะ ให้แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยระยะห่างเท่ากัน เข็มหมุดตรึงผ้าไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาสายมานะคะ หาพับกึ่งกลางของสายก่อนค่ะนะคะ เพื่อจะวางให้ตรงกับแนว ริมผ้าของของตัวที่เป็นกระเป๋าหน้าของผ้านะคะ กระเป๋านอกอะค่ะ เราจะเย็บสายนะคะ ไปถึงจนถึงปากกระเป๋านะคะ ก็โดยต่ำกว่า ปากกระเป๋าเนี่ยค่ะ ต่ำกว่าปากกระเป๋าสี่เซน วางผ้าเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเย็บนะคะ เย็บทั้งสองข้างนะคะ ไปเย็บชิ้นหน้านะคะ เรามาติดสายชิ้นหลังไปเลยนะคะ แล้ว แล้วก็ไปเย็บพร้อมกัน ครั้งเดียวค่ะ โดยชิ้นหลังเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ วัดจากริมมาเนี่ยนะคะ เจ็ดเซนนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เท่ากันนะคะ แล้วก็เอาสายวางลงไปค่ะ และขณะเดียวกันนะคะ เราก็วัดจากตำแหน่งที่ต่ำกว่าจากปากกระเป๋าข้างบนลงมาเลยนะคะ ว่าต่ำลงมาเนี่ยสี่เซนนะคะ เพื่อเราจะเย็บสายไว้ไปตรงแค่ตรงที่จุดที่สี่เซนค่ะ ให้ริมของของสายผ้านะคะ ให้อยู่ตรงจุดที่ริมของ อยู่ที่จุดเจ็ดเซนค่ะ ตอนนี้เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะประ ประกอบเป็นกระเป๋านะคะ แต่ก่อนที่จะประกอบนะคะ เราจะมาต้องเอาผ้าซับในมาใส่เลยค่ะ เพราะว่าอันนี้มันผ้าผ้าหนาแล้วก็ชายลุ่ยง่ายนะคะ เราก็จะเย็บเอาชิ้นในเนี่ยมา ติดไว้ก่อนเลยค่ะ เมื่อเอาผ้า ซับในนะคะติดตัว กระเป๋าผ้าชิ้น ชิ้นนอกนะคะ ทั้ง ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะไปเย็บนะคะ แล้วก็เว้นช่องไว้กลับผ้าด้วยค่ะ ทั้ง ทั้งสองชิ้นแหละค่ะนะคะ เพราะเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องกลับเอาชิ้นเอาด้านในออกมาอยู่ด้านนอก อันนี้เราจะเห็นว่าเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับผ้าออกมาค่ะ เอาด้านในออกมา ค่ะ เมื่อเรากลับออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาใช้ เหล็กแหลมนะคะ งัด งัดมุม มุมผ้าออกมาค่ะ ให้ให้เป็นออกมาให้หมดนะคะ ให้เรียบร้อยอะค่ะ เมื่อเรากลับตะเข็บเรียบร้อยนะคะ แล้วดูความเรียบร้อยของผ้า เราก็ไปเย็บ ช่องที่เราเปิด เปิดไว้สำหรับปิดเอกลับผ้านะคะ ไปเย็บให้ติดกันให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเย็บไอ้ตัวผนังข้างเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็เอาผ้าซับในมาเย็บติดก่อนเลยค่ะ นะ พอเย็บเสร็จแล้วก็เว้นช่องไว้กลับตะเข็บนะ แล้วก็ทำในทำนองเดียวกับไอ้ตัวกระเป๋าชิ้นหน้าและชิ้น ชิ้นหลังนะคะ การประกบผ้าซับในนะคะกับตัวกระเป๋าผ้าเนี่ยค่ะเราจะใช้เข็มหมุดก็ได้แล้วแต่นะคะคือแล้วแต่ความถนัดบางคนก็จะใช้เข็มเนาๆนะคะ เมื่อเราเลิกเย็บนะคะผ้าซับในกับตัวผ้าชิ้นนอกหมดทุกชิ้นแล้วนะคะเราก็เอามา ประกอบกันนะคะก็คือเอาตัวผ้าผนังข้างนะคะวางมาประกบ กับตัวกระเป๋าชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ โดยเริ่มจากก้นกระเป๋าก่อนค่ะ ผ้าที่มาตำเป็นผนังข้างเนี่ยนะคะแล้วก็หาจุดกึ่งกลางก่อนนะคะแล้วเอากึ่งกลางนั้นค่ะมาประกบติดกับผ้า นะคะอันนี้เราจะเริ่มทำด้วยผ้าชิ้นหน้าก่อนนะคะประกบนะคะเห็นไหมคะแล้วเราเอากึ่งกลางประกบชนกันอย่างนี้นะคะเพื่อ เพื่อเราจะได้ไปเย็บคือการเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเย็บจากก้นกระเป๋าขึ้นไปด้านข้างแต่ละข้างนะคะ เราจะไม่เย็บวนรอบอย่างเงี้ยเพราะว่า ผ้ามันจะขยับเขยื้อนได้นะคะคือถ้าคนที่ไม่ชำนาญนะจริงๆจะต้องเย็บล็อกผ้าไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ผ้ามัน ย้วยไปอะค่ะ ถ้าเราเอาผนังข้างนะคะติดกับผ้า ชิ้นหน้าและชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไป ไปเย็บค่ะ นะคะแต่วิธีการเย็บเราจะไม่เย็บวนนะคะอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะคะคือเราจะเย็บจากก้นกระเป๋าแต่ละแต่ละข้างไปก่อนนะคะเย็บออกไปนะก็เสร็จแล้วค่ะ